รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Isuzu Mu X Blue Power เอกสิทธิ์แห่งความสุขที่อยู่รอบตัว สวัสดีครับ พบกันในช่วงเช้าทุกวันจันทร์ถึงศุกร์หลังเคารพธงชาติในรายการ Dr.Smith ที่จะใช้เวลาสั้นๆ แนะนำเรื่องสุขภาพให้กับคุณผู้ชม พร้อมกับแขกรับเชิญพิเศษในแต่ละสัปดาห์ และในสัปดาห์นี้ครับเราจะร่วมเดินทางไปกับนักแสดงสาวสวยมากความสามารถ น้องเบญ เรวิญานันท์ ทาเกิดครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้เวลาของรายการ Dr.Smith แล้วนะครับ วันนี้นะครับได้มีโอกาสรับแขกรับเชิญคนพิเศษของเรานะครับขึ้นมาที่รถลีมูซีนสุขภาพของ Dr.Smith ครับน้องเบญ เรวิญานันท์นะครับสวัสดีครับก่อนอื่นคาดเข็มขัดนิรภัยก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่โอ๊คสวัสดีค่ะ ได้เลยค่ะเพื่อความปลอดภัย
น้องเบญมีผลงานอะไรให้พวกเราติดตามกันอีกบ้างครับในปีนี้ครับ
ค่ะก็ตอนนี้มีรายการ Zero Worry ทางช่องวันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีละครเร็วๆนี้ค่ะก็เดี๋ยวเราติดตามดูว่าเป็นเรื่องอะไร
ครับ ติดตามกันเนาะมีปัญหาอะไรอยากให้พี่โอ๊คช่วยแก้ไขเพิ่มเติมหรือเปล่าครับ
ค่ะพี่โอก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบเพิ่งเบนเพิ่งกลับบ้านไปเชียงใหม่ ได้มีโอกาสไปขึ้นดอย
ครับหนาวไหมครับช่วงนี้
หนาวมากค่ะ แล้วมันก็เลยทำให้เบนอ่ะผิวแห้ง แล้วหนูก็เลยแบบอยากมาปรึกษาว่าต้องรักษาวิธีการผิวแห้งยังไง
โอ้โหนะครับก่อนอื่นเลยนะครับขอคุยเรื่อง moisturizer ก่อนเลยแล้วกัน moisturizer เนี่ยจริงๆแบ่งเป็น2ตระกูลด้วยกันตระกูลที่1เขาเรียกว่าพวก humectant มันดึงความชื้น
อือหือ
จากที่ที่ความชื้นเยอะกว่าเข้าไปสู่ที่ความชื้นน้อยกว่าสารที่เราใช้กันบ่อยๆก็เช่นพวก
อื ม
hyaluronic acid นะครับพวก glycosaminoglycan อะไรต่างๆพวกนี้มันจะมีความสามารถในการอุ้มน้ำเยอะมากนะครับทำให้ผิวเราชุ่มชื้นขึ้นแต่ข้อเสียคือถ้าเมื่อไหร่ข้างนอกแห้งกว่าผิว
ค่ะ อืม
มันก็ดึงจากผิวออกไปใช่ไหม
อ่าฮะ ผิวเราไปสู่ข้างนอกอ๋อ
ดังนั้นเนี่ยวิธีใช้มันก็ต้องเหมาะกับบริเวณที่อากาศเนี่ยค่อนข้างชุ่มชื้นแล้วก็ผิวเราเนี่ยเหมือนกับไม่ได้ต้องการความชุ่มชื้นเยอะขนาดนั้นในกรณีนี้ก็เลยเกิดสารอีกตระกูลหนึ่งขึ้นมา
ค่ะ
เรียกกลุ่มพวก occlusive สารประเภทที่ช่วยปกป้องไม่ให้ความชื้นระเหยออกไป
อ
นะครับก็จะเป็นพวกครีมเลือดที่ทาแล้วเคลือบผิวไปนั่นเองนะครับที่เราเจอบ่อยๆเลยก็เช่นพวก
ื ม อ๋อ
สารประกอบของกลุ่มมีซิลิโคนผสมนิดนึงอะไรเงี้ยข้อเสียของกลุ่มนี้ก็คือค่อนข้างเหนียว
เดี๋ยวพี่ให้พี่โอ๊คแนะนำหน่อยว่า
โอ้ได้เลยได้เลยครับจริงๆก็ไม่ยากนะครับเวลาเราทดลองใช้เนี่ยส่วนใหญ่มอยเจอไรเซอร์เนี่ย
ต้องยังไง อืม
ลักษณะของเนื้อครีมมันจะมีอยู่ไม่กี่แบบหรอกมันก็จะมีเป็นโลชั่น
ค่ะ ค่ะ
กับเป็นพวก ครีมหรือหนักหน่อยก็เป็น
อืม
balm ใช่ไหมเป็นพวก butter อะไรที่เป็นแบบกระปุกเลยนะครับ
ค่ะ อือฮึอือฮึ ค่ะ
ถ้าผิวเราไม่ได้แห้งมากเป็นความชุ่มชื้นธรรมดาทั่วไปก็โลชั่นก็อยู่หรือไม่ก็บางส่วนก็ได้นะเช่นผิวกายทั่วไปก็ใช้โลชั่นตรงไหนที่มันแห้งเคลือบด้วยกลุ่มที่มีสารประเภท occlusive เยอะนิดนึงอะไรเป็นต้นวันนี้หมดเวลาแล้วสิครับคุยกันเรื่องเกี่ยวกับเรื่องผิวพรรณเนี่ยนะคุยกันยังไงก็ไม่จบสักทีนะครับวันพรุ่งนี้เรามาคุยกันต่อดีกว่าเกี่ยวกับเรื่องปัญหาผิวแห้งนะครับวันนี้ผมและน้องเบญต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้หลังเคารพธงชาติทางช่องวันครับสวัสดีครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ ได้เลย สวัสดีค่ะ
ผิวแห้งเกิดจากอะไรและแก้ไขได้อย่างไร การอาบน้ำบ่อยเกินไปก็เป็นสาเหตุของผิวแห้ง ในช่วงฤดูหนาวหรือช่วงที่อากาศแห้ง ไม่ควรอาบน้ำเกินวันละ2ครั้งนะครับ สบู่มีส่วนทำให้ผิวแห้งตึงได้ง่ายครับ หลีกเลี่ยงสบู่ที่มีส่วนผสมของไขมันสัตว์ หรือไม่เหมาะกับสภาพผิวของตนนะครับ หลีกเลี่ยงการใช้คาลาไมน์แก้อาการคันในกรณีผิวแห้ง เพราะอาจจะทำให้ผิวแห้งมากยิ่งขึ้น แนะนำให้ใช้โลชั่นหรือมอยส์เจอไรเซอร์แทนนะครับ หลีกเลี่ยงแสงแดด อากาศที่แห้ง และมลพิษ ทั้งจากการตากแดดที่นานเกินไป อยู่ในห้องแอร์นานๆ รวมถึงที่ที่มีมลภาวะ ทำได้เบื้องต้นง่ายๆแบบนี้ ช่วยลดโอกาสการเกิดปัญหาผิวแห้งได้มากขึ้นอย่างแน่นอนครับ